สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงการงานการเงินเลขนำโชคนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทิศทางด้านการงานนะคะ ก็เป็นรูปแบบพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับท่านดูนะคะ เนี่ยด้านด้านการงานนะคะ คุณได้พลังงานนะ The Justice นะคะเอ่อไม่ว่าท่านท่านจะทำกิจการงานอาชีพใดก็ตามแต่ในช่วงเวลาที่ฟ้ากล่าวมาข้างต้นนะท่านจะมีเอ่อการคิดตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสายอาชีพการงานนะคะ ก็อาจเป็นไปได้ว่าเนี่ยนะคุณมีพลังงานเอ่อ King of Cups นะคะ เนี่ยคุณได้พลังงาน The Strength นะคะ แล้วคุณก็ได้พลังงานเอ่อ Two of Wands นะคะ บางท่านอาจจะเลือกนะคะ ตัดสินใจคิดอยู่ว่าจะทำงานหรือกิจการงานสายอาชีพนั้นๆนะที่คุณทำอยู่ คุณก็คิดว่า คุณจะนะจะเลือกที่จะไปทำงานที่คุณชอบคุณรักไหม คุณจะมีอารมณ์คิดตัดสินใจในสายการงานอาชีพกิจการนั้นๆของคุณเลยนะคะ ถึงกระนั้นเนี่ย นะคะ ไม่ว่าคุณจะนะตัดสินใจในในรูปแบบทิศทางใดก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ คิดให้รอบคอบนะคะ เพราะว่า เอ่อเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นช่วงแค่คิดตัดสินใจเฉยๆแต่ยังไม่ได้แบบว่ามีเหตุการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาววันพุธเนาะในช่วงนี้เนี่ยแล้วบางท่านบางเกตามบางพลังงานเนี่ยคุณได้พลังงานเอ่อ Nine of Swords นะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยนะก็ในกิจการงานสายอาชีพที่คุณทำอยู่เนาะมีอุปสรรคปัญหานานาประการเลยเนาะที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะท่านก็นะขอให้แบบว่านะคะ ไฟให้เต็มที่นะคะ ขอให้คุณเนี่ยนะก็เพราะว่าไงอ่ะคุณได้พลังงาน The Strength นะชาววันพุธไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่นะคะ คุณจะเป็นคนเก่งนะต่อให้คุณแบบมีอุปสรรคปัญหานู่นนี่นั่นคุณก็ไฟเหมือนกันนะไฟแบบสู้สุดฤทธิ์สุดเดชนะคือเหมือนกับไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนั้นๆเนี่ยแล้วคุณก็จะทำออกมาได้สำเร็จนะคะ เพราะบางคนเนี่ยนะเป็น leader เป็นหัวหน้านะเป็นแผนกมีลูกน้องบริวารเป็นเจ้าของกิจการอะไรก็ตามแต่จะเจออุปสรรคมีภาระหนักอึ้งนะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยนะถ้าคุณคิดว่าในใจว่าเออจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่น คุณก็จะ สุดท้ายท้ายสุดคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคด้วยปัญหานานาประการไปด้วยตัวของท่านเองนะคุณเป็นคนเก่งนะแล้วเนี่ยนะ Two of Wands สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยนะคู่ค้าหุ้นส่วนลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานนะอะไรก็ตามแต่จะเข้ามานะประสานงานให้ความร่วมมือ กับคุณเป็นอย่างดีนะคะ แล้วบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนี่ยคุณมีพลังงาน King of Cups นะ นะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในสายการงานอาชีพเนี่ยคอยเมตตาช่วยเหลือคุณอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะฟ้าสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณชาววันพุธเนี่ยคุณจะมีการคิดตัดสินใจนะคุณได้พลังงาน Justice นะคุณจะคิดตัดสินใจในเรื่องของสายการงานอาชีพนั้นๆที่คุณทำอยู่นะคะ คุณอาจจะตัดสินใจในเรื่องของงานว่าเอ๊ะคุณจะไปทำงานที่คุณชอบหรือคุณจะทำในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคุณจะมีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้ ฟ้าสรุปให้อีกครั้งหนึ่งทิศทางการงานเนี่ยนะคะมีแค่เรื่องอุปสรรคปัญหาเนอะภาระในสายการงานหน้าชีพนั้นที่ที่หนักหน่วง แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยคุณจะคลี่คลายปัญหาทุกสิ่งอย่าง และจะได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะในลูกน้องบริวารคู่ค้าหุ้นส่วน และมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาช่วยเหลือคุณ ส่วนท่านที่คิดตัดสินใจในเรื่องของว่าจะไปทำงานที่คุณชอบคุณก็ขอให้คิดทบทวนให้ดีนะคะเนาะก็ ดีค่ะดีนะแค่แค่แบบว่า ก็จะมีเรื่องแต่ใจเรื่องงานแค่นั้นเองเนาะ ด้านการเงินนะคะของคนชาววันพุธเนาะในช่วงที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่มาดูกันเลยนะคะคุณได้พลังงานเดอะมูนนะคะ <laughs> มีความคิดคิดมากนะคะเนี่ยเนี่ยพลังงานนะคุณได้ Nine of Wands นะพลังงานด้านการเงินนะบางท่านบางเกณฑ์ชะตานะเหมือนมีความคิดวิตกกังวลนะกลางค่ำคืนนอนไม่หลับนะกลัวกลัวว่าเออเดี๋ยวจะขัดสนเหมือนเดิมไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องบอกกันว่าคุณก็เคยมีประสบการณ์ด้านการเงินที่เหมือนกับว่าไม่ดีมานะฝืดเคืองแบบชักหน้าไม่ถึงหลังมาแล้วช่วงช่วงเวลาเนี้ยที่เข้ามาเปิดฟังคลิปฟ้าเนี่ยนะก็อยากจะมาทราบใช่ไหมล่ะคะว่าเอ้ยด้านการเงินของฉันเนี่ยจะเป็นในทิศทางใดในรูปแบบใดนะคะเป็นพลังงานเอ่อถ้าท่านใดที่ชะตาด้านการเงินดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปปังขึ้นไปแต่ท่านใดที่เข้ามานะมีความคิดวิตกกังวลเครียดค่ำคืนนอนไม่หลับนะกังวลเรื่องของการเงินนู่นนี่นั่นแล้วท่านเนี่ยนะคะ ชาววันพุธเนี่ยนะ คุณเนี่ยคลายวิตกกังวลได้เลยเนี่ยเพราะเพราะดวงชะตาคุณนะคุณได้พลังงาน Knight of Wands นะคุณก็ถึงคุณคุณคิดคิดคิดเรื่องการเงินนู่นนั่นคุณก็จะไฟนะไฟหาช่องทางการเงินนะสุดฤทธิ์สุดเดชนะแล้วแบบว่า เนี่ย ทำให้นะคุณอะอยู่ๆนะคุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปแบบที่ไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวช่วงนี้ฟ้าอ่านพลังงานไพ่เกือบทุกทุกทุกดวงเลยนะเหมือนกับมีแต่พลังงานแบบสู้ไฟจริงๆนะดวงเปิดมาเป็นอย่างนี้เกือบเกือบทุกวันทุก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 ดวงเลยฟ้าก็เชื่อว่าพลังงานพวกคุณต้องเป็นเช่นนั้นคือทุกคนเนาะก็ต้องไม่ยอมให้ตัวเองแบบใช่ป่ะปากท้องอ่ะใช่ป่ะก็ไฟเต็มที่ในเรื่องของการหาเงินพลังงานเป็นในเรื่องของไฟหมดเลยไฟหาเงินนะคะก็บอกได้เลยว่าคุณจะ ฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปได้อย่างแน่แท้เลยค่ะโดยที่คุณไม่คาดคิดนะบางท่านเนี่ยเหลือพอที่จะได้ใช้สอยนะซื้อของที่คุณนะ พึงพอใจที่คุณอยากจะได้ด้วยเพราะว่าต้องบอกก่อนชาววันพุธเนี่ยช่วงก่อนเนี่ยนะอาจจะแบบบางท่านบางเกณฑ์เนี่ยอาจจะเก็บ หามาได้จ่ายออกไปแทบจะไม่เหลือให้ซื้อของที่อยากจะได้เลยทีเดียวแต่ในช่วงช่วงเวลาเนี่ยที่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่บอกเลยว่า กลไกทางสมองคุณเนี่ยชาววันพุธในช่วงเนี้ยคุณจะคิดแต่เรื่องเงินนะเรื่องเงินเรื่องงานด้วยในช่วงรายปักษ์เนี่ยที่ฟ้ากล่าวมา และคุณก็ จะ สำเร็จด้วยคุณอย่าไปคิดมากนะคะเพราะการเงินชะตาด้านการเงินนะดีค่ะ เนี่ยท่านที่คิดไว้ว่า เอ่อจะนู่นนี่นั่นไหมเนี่ยคุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปแบบที่คุณไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวนะพลังงานแบบเนี้ยให้คุณปล่อยไว้เบื้องหลังนะคะอย่าไปเครียดนะคะเดี๋ยวไม่สวยไม่หล่อไม่สบายนะคะเนาะดีค่ะดีแล้วคุณก็ได้พลังงานเนี่ย The Empress นะคะ บางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนี่ยนะคะถ้าคุณขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับท่านผู้หญิงคุณก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะแล้วก็ท่านที่ลงทุนนะเกี่ยวกับ ด้านด้านการเงินหรือลงทุนอะไรก็ตามแต่กิจการของท่านที่ท่านรอคอยผลกำไรเนี่ยในช่วงรายปักเนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่ท่านจะได้รับผลกำไรดีกว่าเดิมด้วยนะคะพลังงานดีๆแบบนี้นะคะเนี่ยก็ขอให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะชาววันพุธนะคะ เหมือนเดิมนะคะฟ้าดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะเลขนำโชคนะคะของคนเกิดวันพุธเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขนะจ๊ะ เอ็ดฟ้าขอแทนเป็นเลขหนึ่งนะคะคุณได้เลขหนึ่งนะคะ คุณได้เลขสามนะคะ แล้วคุณก็ได้เลขเจ็ดค่ะ ค่ะยังไงก็ทุกพลังงานเลยทั้งการงานการเงินนะคะก็ ท่านใดที่เนาะต้องปรับสมดุลเนาะด้านอารมณ์ก็ปรับสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่สวยไม่หล่อนะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ